I'm a fucking crazy shit.
ในปี 2018 มนุษย์โลกได้อยู่กันอย่างสงบสุขและร่มเย็นแหมโอ้โห เด็กนี่แบบว่าโคตรสบายใจ <laughs> เตะบอลกันสบายจริงๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกคนดูนั่นสิ โอ้โหนั่นมันอุกกาบาตนี่หว่า โอ้โห ตูมเรียบร้อย <laughs> หลายปีผ่านมาโลกของเราได้กลายเป็นผุยผง และไม่เหลือสิ่งมีชีวิตอยู่เลย เอาละครับ ตอนนี้ก็แม่มีนางฟ้าปรากฏกายขึ้นมา ฉันชื่อว่าฮีระนะ ฉันจะมาช่วยฟื้นฟูสัตว์โลกนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เอาเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับ กับเกม Eras of Alchemy นะครับ เป็นเกมที่เราจะต้องทำการผสมสิ่งของต่างๆนะครับ เพื่อฟื้นฟูโลกของเราให้กลับมาดีอีกครั้งนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยว้าเริ่มมานะครับ เขาบอกว่าให้ลองเอาหอยเม่นตัวนี้มาวางแบบนี้ดูอ๋อแล้วเขาก็จะบอกว่ามีฟอสซิลของแมงกะพรุน ไหนเราลองกดที่ฟอสซิลของอะมีบานะครับ เป็นเชื้อโรค ตอนนี้นะครับ ให้เราลองเอาอะมีบาผสมกับไอตัวหอยเม่น นี่แหละ จะเป็นยังไงเอ่ย โอ้ ได้แล้วครับ jellyfish <laughs> ได้สัตว์ทะเลมาแล้วครับตัวหนึ่ง ไม่นะ ดูเหมือนว่าจะเกิดอุกกาบาตตกอีกแล้ว โอ้โหหนีเร็ว นั่นแหละครับตอนนี้ ไม่ <laughs> มันมาอีกแล้วครับตอนนี้ โอ้โห หลายปีผ่านไปอีกแล้วนะครับผม กลับมาอีกครั้ง โอ้ย ตอนนี้เหลือไส้เดือนกับแมลงสาบฮีระเธอหายไปไหนมาเนี่ย ตอนนี้นะครับเราต้องเอาไส้เดือนนะครับกับแมลงสาบนี่มาวิวัฒนาการจะออกมาเป็นสัตว์ตัวไหนเอ่ยทำไมเงียบแบบนั้นล่ะ รู้สึกว่าจะไม่สามารถผสมออกมาได้สินะโอ้ยด้านล่างนี่แบบว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้เพียบเลยนะครับ รอให้เราปลดล็อกนั่นเอง เดี๋ยวขอเอาอันนี้มาเก็บก่อนนี่ครับ กดมาที่อะมีบ้า เด้งมาแล้ว3ตัวเอาอะมีบ้านะครับผสมกับไส้เดือนปึ๊บโอ้โห เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับผมคือ ตัวอะไรวะดูเหมือนเป็นลูกออสสีแดงนะ ตัวนี้อาจจะผสมกับไส้เดือนได้นี่เรากำลังสร้างสิ่งมีชีวิตอะไรขึ้นมาเอ่ยปึ๊บโอเคดูเหมือนว่าตัวนี้จะไม่ได้ไม่เป็นไรผสมกับแมลงสาบก็ไม่ได้อีกนี่เลยครับตอนนี้ เรียก jellyfish เรียกหอยเม่น ดืบดืบดืบขึ้นมาแล้วต้องมีตัวสักตัวหนึ่งที่สามารถผสมกับแมลงสาบได้ ตัวนี้ไม่ได้ลองเอาเป็นหอยเม่นจึ๊บก็ไม่ได้อีกไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเอาไส้เดือนมาผสมกับหอยเม่นเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหเอาออกมาเป็นหอยทาก <laughs> ผสมกับเจ้าแมงกะพรุนนะครับเราได้หอยทากสีเขียวมาแล้วสร้างสิ่งมีชีวิตที่น่ารักเหลือเกินนะครับตอนนี้ยังขาดอีกหลายตัวที่ยังไม่สามารถผสมออกมาได้เดี๋ยวเราขอลองเอาลูกออสสีแดงปึ๊บ มาผสมกับอะมีบ้าไม่ได้อย่างนี้ต้อง jellyfish โอ้โห เฮ้ยได้ตัวอะไรมาวะเนี่ย หน้าตานี่แบบว่าเหมือนกับเจ้าลูกออสสีแดงเลยนะไม่แน่นะครับว่าเจ้าตัวนี้นี่อาจจะเป็นเชื้อโรคพันธุ์ใหม่โอเคครับตอนนี้เราขอเคลียร์หน้านี้ก่อนแล้วกัน บรึบ หายกันเกลี้ยงเลยครับเรียกมาอย่างละตัวโอเคกระโดดดึงๆคราวนี้แหละต้องผสมอะไรออกมาได้บ้างตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรที่สามารถผสมกับแมลงสาบได้เลยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหนอนเขียวโอ้โหเกิดจากการผสมของเจ้าไส้เดือนนะครับกับหอยเม่นหนอนเขียวกันเหรอลองมาผสมกับเจ้าแมลงสาบเฮ้ยได้ด้วย นี่เลยครับออกมาเป็นตะขาบ ทำไมเราสร้างออกมาแต่พวกแมลงวะเนี่ยพวกนี้มันน่ารักตรงไหนฮะโอเคครับรู้สึกว่าอันต่อไปนี่จะเหมือนกับเป็นหนอนเยอะๆน่าจะเป็นปะการังหรือเปล่า นี่แหละผสมกับอามีบ้าได้ปะการังมาแล้วคราวนี้แหละเอาปะการัง ผสมกับหอยเม่นน่าจะออกมาเป็นหอยเม่นตัวใหญ่แน่นอนนี่เลยเรียบร้อยโอ้โหจริงด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกิดอุกกาบาตอีกแล้ว หาที่หลบเร็วเข้าไม่น่าเชื่อมันจะมา3ทีติดขนาดนี้และแล้วเวลาก็ผ่านไปโอ้โหดูเหมือนว่าเริ่มที่จะมีพวกสัตว์น้ำตัวใหม่ๆมานะครับคราวนี้นี่แบบว่ามีปลามาให้ผสมกันด้วยสวัสดีข้าคือปลาซัมมะแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ <laughs> ไปเรื่อยเลยเว้ยนี่อะไรเอ่ยดูเหมือนว่าอ้าวเฮ้ยหายเฉยมาแล้วปุ๊บผสมออกมาไม่ได้ผลครับผมเท่าที่ดูนะครับปะการังนี่ต้องผสมกับ อันนี้แน่เลยเอาอันนี้ผสมกับปะการังบรึบนี่จริงด้วย โอ้โหออกมาเป็นปะการังสีส้มเรามาดูกันนะครับว่าด้านล่างนี่มีอะไรบ้างเป็นปลาปักกระเป้ามีหอยทากมีปลาเหมือนปลาตีนมีปลาดาวนะครับมีหอยมีกุ้งมีปลาการ์ตูนโอ้โหสงสัยเราต้องทำการผสมหอยทากขึ้นมาก่อนเรียกหอยทากขึ้นมาหอยทากอันนี้จะมีกระดองนะครับใส่เข้าไปเลยบรึบนี่หอยทากมีกระดองคราวนี้จะมาผสมพวกเผ่าพันธุ์ปลากันดูบ้างเราจะลองเอาปลาผสมกับ jellyfish ไม่ได้หอยเม่น ปลาปักเป้าตาโตโอ้โหนี่แหละต่อไปเป็นพวกปลาตีนสินะปลาตีนงั้นเหรอหรือว่าต้องผสมกับพวกตะขาบ คราวนี้เป็นพวกแมลง ชึบ ไม่น่าจะเกี่ยวปะการังปุ๊บ ได้ปลาการ์ตูนมาแล้วอันนี้ไม่ใช่ปะการังนะครับแต่ว่าเป็นดอกไม้ทะเลปลาการ์ตูนจะชอบอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเลเพราะว่าดอกไม้ทะเลนั้นจะมีเข็มพิษอยู่ปลาการ์ตูนจะใช้เป็นที่หลบซ่อนนะครับเพราะว่าปลาการ์ตูนนี่จะเป็นปลาที่ดอกไม้ทะเลไม่สามารถทำอะไรได้ เป็นความรู้ครับผมแล้วเราจะผสมหอยออกมายังไงดีเอ่ยมาปึ๊บนี่อะไรวะเนี่ย ได้กุ้ง <laughs> ปลาผสมกับแมลงสาบ ออกมาเป็นกุ้งโอ้โหสำหรับปลาตีนนี่คิดไม่ออกเลยว่าจะเอาอะไรมาผสมดีปลาตีนคือปลาที่สามารถเดินได้สินะผสมปลาปักเป้าไม่ได้อีกผสมกับพวกปลา ไม่ได้ หอยทาก ไม่ได้ อาบิบ้า ได้ปลาดาวแล้ว เหลือแค่หอยกับปลาตีน อันนี้คืออะไรเอ่ย ราคา101ปรึบ ลองซื้อดูหน่อยสิ ปิง เขาบอกว่าต้องใช้ตัวที่มีเกล็ด เราต้องใส่ปลาเป็นพื้นฐาน ปึบ ใส่ไปเลย มั่วๆ รัวๆ ปรึบ ได้แล้วปลาตีน <laughs> ต้องเอามาผสมกับปลาดาวนะครับ มันเกี่ยวกับตรงไหนวะเนี่ย เหลือตัวสุดท้ายแล้วสินะ ก็คือหอย ขอคำใบ้สักหน่อยสิ ฮาร์ด มันคืออะไรวะ และอันนี้ล่ะ ปิ้ง อะไรก็ได้ที่นุ่มๆ คิดไม่ออกนะครับ ตอนนี้ สงสัยต้องการคำใบ้มากกว่านี้ เอาด้านบนไปเลย โอ้โห อาบิบ้า ใครจะไปรู้วะเนี่ย ว่าต้องใช้อาบิบ้า ต่อไปต้องเอามาผสมกับตัวที่มีเปลือก นี่เลย ไม่ใช่ โอเค อันนี้เหรอ <laughs> กว่าจะได้หอย แม่ แล้วก็เกิดอุกกาบาตตกมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น ตูม เรียบร้อย นานมากๆ ผ่านมาอีกทีหนึ่ง โอ้โห เริ่มที่จะมีหิน แม่ มีแมลงวันซะด้วยนะ เราต้องมาฟื้นฟูที่นี่กันต่อ คราวนี้เป็นอาณาจักรของพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ แล้วก็เป็นอาณาจักรของพวกแมลงด้วยนะ โอ้โห คราวนี้มีให้ผสมเยอะแยะเลยทีเดียว นี่มันคืออะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นพวกเชื้อโรค นี่เลย ออกมาแล้ว <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห มันคือกบ กบสีฟ้าซะด้วยแน่ กระโดดเด้งดึง เราจะลองเอาเจ้ากบนี่ ผสมกับแมลงวัน โอ้โห ออกมาเป็นแมลงปอ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ปลาไหลนะครับ ตัวนี้ก็คือหอยทากนั่นเหรอ อันนี้คือปลาบิน โอ้ ใช้ปลาแน่นอนคราวนี้ กดปลามาก่อนเลยตัวหนึ่ง ลองมาผสมกับแมลงวัน ในปลาบิน <laughs> เรียบร้อย โอเคเลย เราต้องทำการผสมงูออกมาให้ได้ ผสมยังไงดีวะ ลองเอากบมาผสมกับพวกไส้เดือน ชึบ โอ้ เรียบร้อย ได้สเน็กมาแล้ว เจ้างูเขียว หางไหมจึบ วางลงไป สำหรับอันนี้ก็เป็นงูปะการังนะครับ เป็นงูที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็ม โอ้โห ไม่ต้องบอกก็รู้ ผสมกับปะการังแน่นอน มา ชึบ <laughs> นี่เลยครับ สีตัวนี่สดใสเหลือเกิน เราจะลองเอาเจ้างูนี่มาผสมกับปลาดู คราวนี้แหละออกมาเป็นปลาไหล ปลาไหลแน่นอน เริ่มที่จะเล่นเป็นแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ขาดเจ้าเต่า ปลาไหลไฟฟ้า ลองเอาปลาไหล ผสมกับเจ้าปุ๊บ ไม่ใช่ ปุ๊บ ไม่ใช่ ลองผสมกับเจ้ากบดู ปุ๊บ ไม่ได้ไฟฟ้าว่ะ ตอนนี้เราลองผสมเต่าดีกว่า ต้องการคำใบ้ด่วน มา ปุ๊บ อะไรหนักๆวะ อะไรหนักๆแข็งๆนั่นเหรอ เฮ้ย นี่แหละ เปลือกหอย มันต้องได้แน่นอน นี่แหละ <laughs> เอาเฮ้ย ได้กลายมาเป็นหอยทากเฉยเลย เราลองมาผสมผึ้งกันดูดีกว่า คำใบ้พึบ โอ้โห ผึ้งนี่นะใช้งู ทำไมผึ้งมันใช้งูวะ งงโคตรๆ <laughs> โอเค ใช้งูผสมกับตัวนี้ ไม่ใช่ ผสมกับแมลงวัน ออกมาเป็นผึ้งซะด้วย โอ้โห โคตรมั่วเลยว่ะ <laughs> ปลาไหลไฟฟ้าปึ๊บอันนี้มันรู้อยู่แล้วว่ามันใช้ปลาไหลปะโถโอ้แมงกะพรุนไฟฟ้าเออเว้ย เราก็ลืมนึกไปคราวนี้แหละใส่เข้าไป โอ้โห น่ารักซะเหลือเกินคำใบ้ต่อไปของเจ้าเต่าฟรึบ โอ้โหเจ้ากบเราต้องลองเอาเจ้ากบนะครับผสมกับอะไรดีดูจากความเป็นไปได้น่าจะเป็นพวกหอยทากนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สักทีโอเคครับสงสัยต้องทำการเปิดคำใบ้ด้านล่างชึบเขาบอกว่ามาจากพวกสัตว์ทะเลโอเคตอนนี้ก็เต็มที่มา ปะการังไม่ใช่หอยทากไม่ถูกอันนี้ล่ะเมื่อกี้ไปแล้วโอ้โหนี่เหรอ <laughs> มันคืออะไรวะเนี่ยแล้วก็เกิดอุกกาบาตตกอีกแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้เราก็ฟื้นฟูสัตว์ไปได้เรื่อยๆ ไม่ตูมเรียบร้อย ผ่านไปอีกโคตรหลายปีต่อมาเฮ้ยเริ่มที่จะมายุคปัจจุบันแล้วครับไหนขอดูหน่อยสิคราวนี้เราได้ผสมอะไรเอ่ยโอ้โหสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่มากันเพียบแล้วก็ยังมีนกอีกด้วยนะคาร์ดินอยนกอะไรวะโอเคครับก็สำหรับการผสมสัตว์ในครั้งนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องใช้สมองและก็ใช้จินตนาการพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ กดแชร์เพื่อรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ